เขาปักเป็นรูปหัวใจครับ แต่มันควรจะต้องได้รับความร่วมมือจาก
นกเหรอ
นกด้วยว่ามันจะต้องไปเกาะบนยอดให้ครบ
ไม่เป็นไรไม่ครบมันก็เห็นนี่คุณต้องมองมุมไหนมันถึงจะเห็นเป็นรูปหัวใจครับ
คือมันต้องมองมุมสูงอ่ะจริงๆแล้วมีโดรน
ก็คือต้องโดรนใช่ไหมเป็น
หรือไม่ก็อาจจะต้องชู
top shot จากข้างบนมาก็จะเห็นเป็น่รูปหัวใจ
ใช ใช่อุ้ย
<laughs> นี่นะครับครอบครัวก็มาพักผ่อนวันหยุดกันครับ ส่วนมากก็จะมากันเป็นครอบครัวนี่คือบรรยากาศสดๆครับ นี่นะครับบรรยากาศสดๆที่บางปู
ว้าว
เดี๋ยวผมจะลองยกกล้องสูงๆดูนะครับพี่เกิง
โอ้ท้องฟ้ายังสวยอยู่เลยพี่ป้องหลังพระอาทิตย์ตกไปได้ตอนนี้
ใช่ผมบอกแล้ว
กี่นาทีแล้วอ่ะ มันยังเจ๋งอยู่เลยอ่ะ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วหลังพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะสวยแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองยกกล้องสูงดูนะครับเฮียเกิงดูว่าจะเห็นเป็นรูปหัวใจไหม
ลองยกสูงยืดสุดเลยยืดสุดเลย
โอเคโอเค
แต่นกมันไม่ไปเกาะ
นี่สุดแล้วดูซิมันจะเป็นเห็นเป็นรูปหัวใจไหมครับ
เป็นรูปหัวใจอะฮะ คือมันจะชัดถ้านกมันต้องไปตัดขอบไง
มันถึงจะเห็นชัดใช่ไหม
ใช่มันต้องไปเกาะยอด
นี่แหละครับก็ดูกันเอาครับผมอยู่ด้านล่างมองไม่เห็นครับ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่ามันเป็นรูปหัวใจ
ตรงนู้นก็มีอีกดวงนะฮะตรงนั้นนกเกาะเยอะกว่า
เอาไปดูครับ
ฟากโน้น
มันก็จะมีสองด้านนะครับที่เขาปักไม้เอาไว้ แบบนี้ จักรยานเราจะไม่หายใช่ไหมครับ
ว้าว ก็ดูแล้วก็
ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ของเราไม่ใช่แบรนด์เนมเท่าไหร่
<laughs>
เป็นแบรนด์ตลาด
ยัง
ล่างด้วย
อยู่ครับยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับจักรยานยังไม่หายครับ
นะเนี่ย
โอ้โหแต่ท้องฟ้าคุณดู คุณดูท้องฟ้า
ฟ้าบ้ามากอ่ะ
คุณดู
สีมันบ้ามากครับ เพื่อนๆ
โอ้โหคุณดู ฟ้าสีสวยมากครับไหนมาตรงนี้สิ
ว้า ว
เนี่ยครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วก็ยังสวยมากอยู่ โอ้โหสวยจริงๆครับ สะพานสุขตาครับ สวยมาก แล้วก็ ตรง ไม้อันนี้ที่บอกนะครับว่าเขาปักเป็นรูปหัวใจครับ ผมจะลองถ่ายมุมสูงๆดูนะครับ ดูว่าเห็นเป็นรูปหัวใจกันไหมครับ